ร้อยแล้วจ้ะคนสวยมาด้านข้างเลย
ปูไข่ด้วยนะ
จ้ะปูไข่เยิ้มๆเลยวันนี้
เมนูต่อไปจ้า
ตับจ้าเมนูต่อไปค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งจังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำเป็นเมนูแรกเลยนะครับสวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับ
อันนี้เป็น รวมๆนะคะอันนี้ลูกค้าสั่งตามใจปากค่ะจะเผ็ดไม่มาก
สำหรับคนที่อยากรู้ราคานะครับสามารถไปดูในเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากได้เลยนะครับ มีเมนูให้เลือกมากมายเลยนะครับ
อ่า อืม
ยังไม่เสร็จนะ
ปูม้าหมึกไข่กุ้งสุกหอยแครงแซลมอนค่ะไข่ปลานะคะ
เมนูต่อไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่มน้ำยำ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ กับเมนู
หมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนไข่แดงค่ะ ปลาร้าแซ่บ
เป็นเป็น เจ้าเมื่อกี้ห้าร้อยนะเจ๊
เก้าห้าร้อย ห้าร้อย อันนี้ก็จะมีหมึกไข่ หมึกไข่ไซส์พิเศษเหมือนกันนะคะวันนี้ อืม
ไซส์นี้พร้อมยำอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบก็คือพร้อมยำเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่หมดนะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำยำลงข้างบน ไข่ปลาอันนี้หมึกไข่ไข่ปลาวันนี้หมึกไข่มีไซส์เล็กนะลูก อันนี้ไม่กินเลยนะ แล้วก็ราดน้ำยำแล้วเดี๋ยวเราใส่แซลมอนกับไข่แดงนะคะนี่ ปึ๊บนี่ค่ะ
กดได้เลยจ้า เดี๋ยวมีแซลมอนด้วยนะ
จดแล้วรอได้เลยนะคะไม่นานนะคะยังคิวไม่เยอะ
หรือไม่ต้องจดสั่งเลย
นี่
ต้องจดเนาะจดมา
<laughs> จดก่อนจดก่อน ถ้าสั่งเลยแม่ค้าลืม <laughs> อันนี้ไข่แดง ค่ะก็จะเป็นหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนไข่แดงเค็มค่ะ นี่เลย ฉ่ำๆ
เมนูต่อไปกันเลยครับ เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ปูม้าไซส์พิเศษกุ้งสดนะคะโคตรม่วงล้า
ปูม้าไซส์พิเศษนะครับ
กุ้งก็ไซส์กุ้งก็ไซส์พิเศษเหมือนกันนั่นแหละใหญ่
กุ้งสด
จุดต่างๆนะสองอันเนี้ยอันนี้มันจุดอย่างเดียว
ของน้องดน สุดหล่อค่ะประจำร้าน
น้องโดนสั่งเยอะเหรอ
อืม
ถ้าใครที่จำกันได้ก็ น้องโดนที่ชอบยกร้านนะครับ
น่าจะต่อนี้แหละรอแป๊บหนึ่งของหนู พี่เข้าไปแล้วไอ้ฟิว <laughs> จดไม่ทันจดทันเปล่า เต้ของยักษ์เท่าไหร่ นี่ไง เป๊ะๆของบะเรอะบะเถิกวันเนี้ย มีโอนได้สะกดโอนได้เลย <laughs>
ใครใครใครกินด้วยต้องหารครึ่ง
อืม ถ้าไม่พอโอนได้
จ้า
เดี๋ยวกินด้วย <laughs> นี่ค่ะ นี่หมึกอ่ากุ้งปูม้ากุ้งสดข้าวโพดมะม่วงนะครับปลาร้าเผ็ดกลางจ้ะ
เมนูต่อไปเลยครับ
จ้า
เมนูต่อไปนะครับ อันนี้เมนูเลยเจ๊หนึ่ง
แซลมอนข้าวโพดจ้า ขอแลกแซลมอนแป๊บนึง
อันนี้จะเป็นชุดเล็กนะครับ
อืมเพิ่งเข้า ถ้ามันมีข้อความเข้ามามันเพิ่งจะดังใช่ไหม เข้าไหม
ยำแซลมอนชุดเล็กนะครับ
เพิ่งเข้าเหรอ
เมนูต่อไปเลยจ้า
เมนูต่อไปนะครับ ปูม้าแซลมอนไข่แดงเผ็ดมาก ปูม้าไข่นะคะนี่ ไม่ได้ละไข่สำคัญ
น้องฟุ๊กเรียบร้อยป่ะจ๊ะ
ดูบินที่ลูก
อยู่หน้าบ้าน
โคตรไหลบัว
อ๋อแหมแล้วก็พูดได้ไม่จบนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดได้
ป้า
ไม่แต่ส่งทั้งสองอันใช่ไหม
อันนี้คือสองเมนูใช่ไหมหรือว่าเมนูเดียวบวกกันหมดเลย
เรียบร้อยเนาะ ส่งไปทั้งสองอันนะ โอเค
เมนูเดียว อ๋อ
เดี๋ยววันจันทร์เขาเข้าเงินเอาเงินเข้าไปให้นะ อืมขอบคุณมาก ลงไปเลยบ้าอะไรรู้อยู่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นเมนูแซลมอนไข่ปลาเอ้ยไข่แมงดาไม่ใช่ไข่แดงเค็มแล้วก็ ปูม้า ได้ปูม้าไข่ด้วยนะคะ จดด้านหน้าได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะจะรอสักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะคนสวยมาด้านข้างเลย
ปูไข่ด้วยนะ
จ้ะปูไข่เยิ้มๆเลยวันนี้
เมนูต่อไปจ้า
สามจ้าเมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
เหลาแซลมอนไข่ปลา วันนั้นหมดไหม ไม่รู้อ่ะเธอสั่งฉันไงฉันก็ทำนั้น ก็ใหญ่ทุกรอบเลย คลีนคีโตนะคะไข่ปลาเนี่ยไข่ปลาคีโต สองร้อยห้าสิบบาทมีแซลมอนด้วยนะคะ
หนึ่งเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบของลูกสาว นี่จ้ะเหลาแซลมอนไข่ปลานะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ใช่ค่ะเมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปเลยจ้า เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ปลาร้านะคะ
นัวนัวเผ็ดเผ็ดแซ่บๆ สองร้อยห้าสิบ
อันนี้กุ้งสดกุ้งสุก
เป้ขอช้อนเพื่อนหน่อยสิใช่กุ้งสดกุ้งสุกกว่ากุ้งทูโทนนะคะเดี๋ยวมีแซลมอนกับไข่แมงดาด้วย ลืมอะไรสักอย่าง ได้แล้ว ก็เขาไหลบัวแซลมอนนั่นแหละ อ๋อ
เดี๋ยวจะมีอะไรต่อนะกุ้งสดกุ้งสุกแล้วนะครับ
แล้วก็ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว โทรเลยโทรเลยต้องโดนแล้ว กำลังมาป่ะ หวานนี้บ้านนี้กินหวาน จัดสักเซตก็ได้นะ เซตเมื่อกี้มันจะกินได้ทั้งคืนเหรอเอาเซตนี้นี่ทั้งคืนยันเช้า <laughs> รับรองไม่เปลืองกับแก้ม
เปลืองเบียร์
เปลืองเบียร์ นี่เลยค่ะกุ้งสดกุ้งสุกอ่ะเป็นกุ้งทูโทนไข่แมงดาแซลมอนค่ะ เมนูต่อไปนะคะ
เมนูต่อไป
มาได้ปลาร้าแซ่บๆอะไรเงี้ยเบอร์เลยเรา
เมนูต่อไปนะครับ แซลมอนพิเศษนะครับ แซลมอนพิเศษอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวลูกค้าไปเอาไปคลุกเอานะครับเพราะลูกค้ายังไม่กินเลยนะครับเราก็
ใช่เพราะแซลมอนเวลามันโดนน้ำยำแล้วมันจะเซ็งง่าย
ได้
จ้า
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูแซลมอนชุดเล็กนะครับ ฝากติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ
จ้าอันนี้นะคะแซลมอนไข่แดงค่ะข้าวโพดจ้ะ
ครับ
เบียร์เบียร์ได้แล้วนะลูก
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
อะไรกันนะ อันนี้ของเบียร์สองร้อยอย่าให้เขาไปอีกแต่เดียบนะเอาหนม